ภาวนา ง่ายๆ หลับตาซะแล้วก็อยู่ผู้เดียว ภาวนาเป็นของเฮ็ดง่าย บ่ต้องชวนผู้ใด ง่ายนิดเดียวเอง หลับตาแล้วก็เบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออก ภาวนาเป็นของเฮ็ดยาก บ่แม่นว่าภาวนาแล้วมันสิเป็นไปได้ สุคน จิตใจเป็นของละเอียดอ่อน ต้องอาศัยความภาคความเพียรอีหลี มันจั่งสิสงบให้ ถ้าเฮาบ่อาศัยความภาคความเพียรแล้วก็นั่งหลับตาพุทโธพุทโธสามบาท พุ้นแล้ว มันเคย ผูกพันกับสิ่งใดมันก็ไปหาสิ่งนั้น มันเคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งใดเป็นสิ่งที่ จิตใจเฮามัน interaction นะครับภาษาอังกฤษว่า มันเข้าไปซึมเข้าไป จิตใจเฮามันซึมซาบในสิ่งใด สิ่งนั้นล่ะปรากฏ พุทโธพุทโธเผลอแล้วมันก็ไปอยู่สิ่งนั้นเลย จิตเฮามันแล่นเข้าไปหา อารมณ์ที่ค้างค้าง <coughs> นี่แหละสภาพจิตใจ แต่ว่าภาวนาเป็นของเฮ็ดง่ายๆ คือบ่ต้องซักชวนผู้ใด เฮ็ดของไผของมัน แล้วก็เบิ่งลมหันใจเข้าหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ ประคับประคองจิตของเฮาอยู่กับลมหายใจเท่านี้ เอิ้นว่าภาวนา นี่คือการภาวนา เนี่ย ภาวนาเป็นของเฮ็ดยาก ยากหมายความว่า เมื่อเบิ่งลมหันใจเข้าหันใจออกแล้ว จิตมันวิ่งว่อนไป ตามสัญญาอารมณ์ เฮาสิสังเกตเห็นเด้ ผู้ใดเคยภาวนามาหลายแล้วก็สิค่อยสังเกตเห็น สังเกตเห็นหยัง สังเกตเห็นวิถีจิตของเฮา หมาเห่าฮกขึ้นซื่อๆ หมามันก็เห่าอยู่พอมัน แต่ว่าเฮาคิดไปเรื่องที่เฮาเกี่ยวข้องกันกับหมา ก็แปลกเว้ยว่าซั่น ก็เห็นนั่นแหละ ค่อยเห็น จิตมันไปเกี่ยวข้องกัน วิถีจิตนั้นมันใกล้สิ่งใดมันก็ไปหาสิ่งนั้นนะ โอ้มันก็คือกันกับเขี้ยไม้นี่เว้ยสังเกตเบิ่งดีๆ เครือไม้ สิมันมีขึ้นมานำต้นไม้นะ เครือเถาวัลย์นะ มันพันเกี่ยวขึ้นไปนำไม้แล้วมันมีอันใดอยู่ใกล้ มันก็พันไปหา มีงาไม้อยู่ใกล้อีกมันก็พันไปเป็นมีต้นไม้อยู่ใกล้ก็พันไปหาต้นไม้ นะจิตทั้งห้องก็จังซั่นล่ะ ไปหาเรื่องนั้นแล้วก็ไปหาเรื่องพุ่นแล้วก็เรื่องต่อๆไป เพลินไปเรื่อยๆ เพลินแบบบ่ฮู้เมียคิงซ้ำ คิดไป 2-3 เรื่องแล้ว จิตมันลอยไป 2 3 4 5 เรื่องละ จังค่อยฮู้เมื่อคิง นี่แหละมันก็เลยเป็นของเฮ็ดยากนั่งภาวนาไปภาวนาไป ก็เลยบ่รวมให้จักเที่ย จิตบ่เป็นสมาธิให้ก็เลยเบื่อเลยนาย เกิดความเบื่อความนายขาน นี่แหละที่มาภาวนาเป็นของเฮ็ดยาก จริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างสั้นล่ะไผก็เป็นคือกัน นั่งภาวนาเขา เป็นเมิด การภาวนาน่ะ ก็เลยว่ามันยาก มันง่ายตรงที่บ่ต้องชวนผู้ใด คือจะเฮ็ดยามใดเฮ็ดเลย แต่ภาวนายามใดภาวนาเลย นี่คือหม่องมันง่าย หม่องมันยากก็คือว่ามันบ่เป็นสมาธิมันบ่สงบให้ นี่คือหม่องมันยาก นี่แหละ การฝึกฝนอบรม เฮ็ดอยู่พอปานนี้ไหม จริงๆแล้วเฮาบ่จริงบ่จังต่างหากดอกเพิ่นว่าการภาวนานี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้สอนไว้ การภาวนาเนี่ย ให้เฮ็ดคือกันกับบุรุษหนึ่ง เอาหม้อน้ำมันเทินไว้บนศีรษะ หม้อใส่น้ำมันเต็มๆไว้ตั้งไว้เทิงหัว แล้วก็มีบุรุษอีกผู้หนึ่งถือดาบเงื้อดาบอยู่ข้างหลังว่า คันกระดุกกระดิกเฮ็ดให้น้ำมันกระเพื่อมออกจากหม้อ แม้แต่หยดเดียวสิฟันให้คอขาด ความรู้สึกของเฮาน่ะ คันมีผู้บังคับสั่งบังคับเฮาอยู่ทางหลังจังซี่ล่ะ เฮาสิสามารถตั้งสติได้แน่วเลยว่าบ่เผลอเลยบ่กล้าเผลอเพราะว่าย้านคอขาด นะเมื่อย่านคอขาดจังซี่ ตั้งสติแน่วอยู่จังซี่ ย่อมเห็นผลทุกครั้งไป การภาวนา เฮาก็แน่วอยู่กับลมหายใจนี่แหละ มันก็ย่อมเห็นผลน่ะคือความสงบ ความสงบหมายถึงจิตบ่ไปไส จิตบ่มีโอกาสได้เล็ดลอดไปทางอื่น เด่นอยู่น่ะเบิ่งลมหายใจอยู่ก็เด่นอยู่ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกมันสิค่อยๆรู้สึกว่า ลมส่ำใดสบาย มันสิค่อยๆติดอยู่กับลมน่ะ เมื่อเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆบริกรรมไปเรื่อยๆจิตเฮาสิติดอยู่กับลมลมสิติดอยู่กับจิต จิตกับลมสิกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่ เนี่ย คันเฮาตั้งสติแน่วแน่ถึงเพียงนั้นล่ะ ยังเป็นไปได้ เมื่อจิตเฮาไปติดอยู่ในอารมณ์นั้นๆนี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าวิตกหรือว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์วิตกแปลว่ายกจิตขึ้น ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์บ่ได้ยกดอกมันไปติดทั้งมันเอง วิตกแล้วก็วิจาร คำว่าวิจารก็คือลมสบายนั่นเองรู้สึกว่าลมสบายนั่นเอง เมื่อมีความสบายปิติก็บังเกิดขึ้นรู้สึกว่ากายเฮาเบา รู้สึกว่ากายเบา จิตก็เบา บ่เป็นภาระที่บ่ได้บังคับไผไหมจิตบ่ได้ไปบังคับไผที่คันฮอดพุ่น บ่ได้บังคับกันแล้ว กายก็เบาจิตก็เบาแล้ว บางครั้งเบิ่งอยู่หั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักนึง มันสิลุบเข้าไป หรือสักพักนึงมันอาจสิ วึดออกไปข้างนอก เห็นเจ้าของย่างออกไปข้างนอกเลยก็ได้ อันนี้คือจิตมันรวมลงไป แล้วมันส่งกระแสจิตออกไปข้างนอกมันก็เห็นเจ้าของย่างออกไปไปหาเลาะเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ก็ได้ ผู้นั้นเฮ็ดหยังอยู่ผู้นี้เฮ็ดหยังอยู่มันก็ไปได้ นี่คันจิตถ้ามันเป็นได้จังซี่ นี่คือการฝึกอ่ะ ฉี่ตกปองมันก็เป็น บ่มีความต้องปรารถนาว่าสิให้เป็นจังซี่จังซี่ดอก ส่วนใหญ่ล่ะมันก็ขี้ตกป่อง มันก็เลยเป็น การภาวนา ขี้ตกป่องเป็นแล้วก็เลยตื่นเต้นดีใจ มันม่วน มีความสุขในการที่มันเป็นนี่ นี่แหละ การภาวนามันเป็นความสุขนะจิตมันได้สงบเรามีความสุข บางครั้งบางโอกาส บางลมหายใจเข้าหายใจออก รู้สึกจิตมันไปติดอยู่กับลมสักพักหนึ่ง มันก็ร่วมลงไป ลุบเข้าไป ลุบเข้าไปบางเทื่อมันก็แน่ว คันว่ามีสติหลายมันก็แน่ว แน่วอยู่มันก็บ่บริกรรมแล้วลมมันก็บ่ได้สนใจแล้ว บางเทื่อมันก็บ่ คันสติมันหน่อยมันก็ลุบเข้าไปคือกัน เห็นแต่มันลุบเข้าไปแล้วก็ มารู้สึกอีกเทื่อนึงก็คือมันออกมาแล้ว มารู้ตัวอีกเทื่อนึง เอ๊ะบางหันเฮานั่งภาวนาอยู่ เฮาเบิ่งลมหายใจอยู่ มันก็หายไปเลย ก็เป็นชั่วโมงพุ่นเด้หั่น เป็นชั่วโมงชั่วโมงพุ่นเด้หั่น พอมันจิตมันสงบเข้าไป เมื่อใดก็ฝึกอยู่จังซี่เมื่อใดก็ฝึกอยู่จังซี่ เบิ่งลมหายใจเข้าหายใจออก บางมื้อลุบเข้าไปแล้วก็หายไปเลยจังซี่ล่ะ มาหูเมื่ออีกเทื่อนึงมันออกมาพี่ เมื่อมันเป็นดูๆ มื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นก็เป็นมื้อฮื้อก็เป็น เป็นเรื่อยๆ เป็นเอา เรื่อยๆมันสิค่อยมีสติแก่กล้าขึ้นมานำเพราะว่าการบำเพ็ญของเฮา เมื่อสติเฮามันแก่มันกล้า ภาวนาทอเก่านี่ล่ะเฮ็ดทอเก่านี่ล่ะ เมื่อจิตมันสงบละ มันก็รวมลงไปอีก รวมลงไปคราวนี้ บางครั้ง มันก็รวมลงไปเห็นแต่ของแนวอยู่เห็นแต่จิตแนวอยู่นิ่งอยู่ซื่อๆน่ะ บ่ได้สนใจกับกาย โดนพอสมควรมันก็มีอารมณ์อื่นปรากฏขึ้นยับออกมา เมื่อจิตที่มันเข้าไปแล้วสงบแล้วอิ่มในอารมณ์แล้วเมื่อมันออกมาบัดนี้มันก็ต้องประสบกับสิ่งต่างๆตาก็ยังหูก็ยังจมูกก็ยังลิ้นก็ยังกายก็ยัง สิ่งต่างๆหมู่นี้ยัง ตายังตามีหน้าที่กระทบกันกับรูป หูมีหน้าที่กระทบกับเสียง จมูกมีหน้าที่กระทบกับกลิ่นลิ้นมีหน้าที่กระทบกับรส กายถูกต้องสัมผัส เนี่ย เมื่อจิตเฮามันอิ่มในอารมณ์แล้ว เมื่อมันได้กระทบแล้วมันก็บ่ซึม อารมณ์บ่ได้ซึมเข้าสู่จิตใจ อารมณ์ต่างๆบ่ซึมเข้าสู่จิตใจของเฮา เมื่ออารมณ์บ่ได้ซึมเข้าไป เฮาสิเห็นไหม บางเทื่อมันก็คิดสิ่งดี บางเทื่อมันก็คิดสิ่งบ่ดี จิตนี่ คิดทั้งของดีทั้งของบ่ดีปรากฏขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของจิต แต่ว่าคิดแล้ว มันก็ดับไปดับไปเพราะว่ามันบ่ซึม เพราะว่าความมีสติแก่กล้าแล้วเด้ มันผ่านสมาธิมาแล้วมันต่างกันกับจิตบ่ทันผ่านสมาธิ ขั้นตอนมันบ่ทันได้สงบน่ะ ตอนที่จิตบ่ทันได้รวมน่ะ มันบ่ทันได้ผ่านสมาธิ คิดดีก็ซึม คิดดีก็ซึมซาบ คิดบ่ดีก็ซึมซาบ สิ่งที่ชอบก็ซึมสิ่งที่บ่ชอบก็ซึมเนี่ย ซึมเข้าสู่จิตใจของเราบัดจิตเฮาสงบแล้วออกมาแล้วบัดนี้คิดดีก็มันก็ผ่านไป คิดบ่ดีก็ผ่านไปเนี่ย คิดสิ่งดี คิดสิ่งบ่ดีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปบ่ซึม เนี่ยมันสิค่อยๆเห็นรู้จัก จิตเจ้าของ อารมณ์หยังเกิดขึ้นมาก็เห็น นี่แหละเพิ่นว่าจิตมันมีสมาธิแล้ว มันก็ค่อยเกิดความรู้ความเห็นความฉลาดขึ้นมา พัฒนาเด้เนี่ยจิตมันพัฒนาการขึ้นแต่ก่อนมันสงบปุ๊บลงไปก็หายเลย พอสติเฮาบ่หลาย คันสติหลายมันก็กลายเป็นสมาธิน่ะ นี่แหละ ฝึกจังซี่ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็ค่อยพัฒนาการขึ้นมา หนักๆเข้าบัดนี้มาภาวนาเข้าหลายๆเข้า เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจิตสงบรวม บางครั้งบางโอกาสเฮาก็สิเห็นมันรวมให้เบิ่งจังๆเลยล่ะ เฮาเบิ่งลมหายใจอยู่เบิ่งหรือว่าบางเทื่อคิดสิ่งนั้นสิ่งนี้เพลินๆไปน่ะ มันหดบึ๊บเข้ามาเลย หดฮึบเข้ามาอยู่กับลมหายใจ มันหดเข้ามาเอง พอหดเข้ามาเองสักพักหนึ่งลมก็แผ่วลงแผ่วลง แผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงเอาไปมาบ่มีลม จิตก็บ่มีเครื่องอยู่แหละบ่มีลมแล้ว เซเวอยู่บ่นี่ จิตเป็นเซเวอยู่จังซั่นล่ะ แต่เรื่องจังงั่งอยู่จังซั่นล่ะ สักพักนึงมันก็ร่วมวูบลงไป ร่วมวูบเขาก็มันก็บ่หายไปไสเนี่ยมันก็มีสติรู้อยู่เด่นอยู่รู้อยู่น่ะแต่ว่าบ่รู้จักว่ารู้อยู่ไส นั่นน่ะ นั่นคือจิตมันร่วม มันเป็นสมาธิฝึกเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่ บัดมันออกมาบัดนี้มันก็สิเห็น ความรู้สึกนึกคิดเห็นอารมณ์ของจิต เจ้าของ เนี่ย มันสิเห็นอารมณ์จิตของเจ้าของ พุทโธพุทโธพุทโธที่เฮากล่าวเฮาบริกรรม พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ก็ปรากฏขึ้นแล้ว ผู้รู้นะ ปรากฏขึ้นมาชัดเจนแล้วปานนั้นแหละ จิตเฮาก็สิเริ่มตื่นแล้วบัดนี้ แต่เก่าจิตเฮาบ่เคยตื่นไหมเฮาว่าพุทโธพุทโธมันก็เอื้อนซื่อมันซื่อบ่เคยตื่นบัดนี้มันตื่นเอง คือจั่งผู้ใดเคยไปภาวนาน้ำป่าน้ำดงอ่ะ ภาวนาแล้วก็ เมื่อยแล้วก็พัก พักก็กำหนดจิตของเฮาอยู่ เมื่อกำหนดจิตของเฮาอยู่หลับตาไปที่ร่างกายมันก็หลับไปตามปกติมันเมื่อยส่วนจิตน่ะบ่หลับเลยเฝ้าเจ้าของเด่นอยู่จังซั่น บางครั้งก็เด่นอยู่เฉพาะเจ้าของ เพราะเฉพาะจิตบางครั้งก็รู้นำภายนอกนำ นี่แหละบางครั้งสร้างห้องอยู่ใกล้กับบ่ฮู้เมื่อ แต่มันก็บ่ได้หลับนะ มันก็มีแปลกๆเว้ย เฮาก็สิคอยฮู้คอยเห็นสิ่งต่างๆ เห็นจิตของเฮานั่นล่ะบ่เห็นหยังดอกเห็น จิตของเฮา มันสงบแบบนี้เป็นจังซี่มันสงบแบบนี้เป็นจังซี่เมื่อร่างกายอันนี้หลับ จิตบ่หลับเป็นจังซี่ มันจะค่อยๆเห็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จิตมันก็รู้แหละ บัดนี้ อยู่เพลินๆไป ตายังมีอยู่มันก็ได้กระทบกับสิ่งที่บ่น่าดูน่าชม ปกติจิตของเฮาแล้วสิ่งที่บ่น่าดูน่าชมสิ่งที่เฮาบ่ชอบใจ จิตของเฮาสิแล่นเข้าไปเลย แล่นไปใส่เลยไปไขว่คว้าเอาสิ่งนั้นๆมา พอจิตไปไขว่คว้าปุ๊บ ของบ่ดีบ่งาม มันก็สิเกิดความเดือดร้อนขึ้นมาปุ๊บ จิตเฮาไปคว้า คือกันกับอันจิตเฮาน่ะมันบ่ฉลาดแหม เหมือนมันบ่ทันได้เรียนรู้คือเด็กน้อยนี่เด้จิตน่ะ เมื่อยังบ่ทันได้เรียนรู้ ห้ามไว้เท่าใดมันก็บ่ฟังดอกเด็กน้อยน่ะอย่าเด้อลูกอย่าอย่าอย่าว่าซั่น เด็กน้อยมันสิไปเล่นไฟเล่นแมงก็ได้เอา เด็กน้อยมันไปเล่น ยามฝนตกนี่ แมงภู ก็ออกมาแตนต่อเผิ้งก็ออกมา มาตอมไฟพึ่งพางพึ่งพางแล้วมันตกลงมานี่น้ำเฮือนน้ำซ่านเฮาเห็นบ่เฮาเคยเลี้ยงเด็กน้อยอ่ะมันตกลงมาอย่าไปบายลูกอย่าไปบายแต่มันก็บ่ฟังดอกตีเขาเมื่อมันก็บ่ฟังท่านโดดมันก็ง้อไปบายอีก ท่านโดดมันก็ง้อไปบายอีก ลูกเฮามันเป็นจังซั่นจิตก็คือกัน บอกว่ามันบ่ดีอย่าไปคิดจังซั่นก็บ่เอา จิตมันคิดไปในอกุศลคือสิ่งที่มันชอบใจมันเคยชอบมันบ่ทันได้เรียนรู้ มันก็คิดไปสิ่งใดเป็นโทษเป็นภัยมันคิดมันมัก เพราะมันคิดมันมักจังซั่นล่ะ พอคิดไปแล้ว จิตใจของเฮาเนี่ยมันสิเห็นความซึมซาบเข้ามาสู่จิตใจเห็นใจเป็นทุกข์ไหม มันสิเห็นอารมณ์เป็นทุกข์ขึ้นภายในจิตของเฮา มันสิค่อยๆเห็นไป เห็นความทุกข์ปรากฏขึ้น สิ่งที่บ่ชอบมันแหละ แต่บางเอามาใส่ใจ คือกับเฮาหามว่าอย่าลูกอย่าอย่าอย่าว่าซั่นอย่าแสดงมันก็เที่ยววนไปบ่าย บ่ต้องว่าเนี่ย ให้มันบ่ายเลยท่านโดดมันก็ตวดนิ้วมือมัน แม่งงอดก็ดี แม่งภูก็ดีมันก็ตวดใส่นิ้วมือมันไห้กากขึ้นเลยบัดนี้เมื่อมันไห้กากขึ้นแล้วก็หาหวานหายาใส่ให้มัน บาดนี้แม่งภูมาอีกเอามาลูกบายแม่ลูกก็สันเดมือมันใส่จับมือมันใส่มันก็บ่เอา อันนี้คือมันเห็นโทษเห็นภัย จิตที่มีสมาธิก็คือกัน สิ่งใดที่บ่ทันเห็นโทษเห็นภัยมันก็ยังอยากไขว่คว้าเข้าไปจับไปต้องเมื่อปล่อยให้มันจับมันต้องมันก็สิเห็นมันเกิดความทุกข์ความเศร้าหมองต่อไปมันก็เรียนรู้ไปเรื่อยเรียนรู้ไปเรื่อยนี่เป็นปัญญาได้บัดนี้เป็นปัญญาว่าต้องให้ไผบอกมันเกิดขึ้นอีกค่ารุ่นมันก็ว่าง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 ได้มันก็ค่อยรู้ไปจังซี่ นี่แหละหน้าที่ของเฮา การประพฤติปฏิบัติของเฮานี่ปัญญาเด้นี่ ปัญญาพื้นๆนี่แหละ แก้จิตใจของเฮานี่แหละมันก็สิค่อยเห็นโทษเห็นภัยนี่เพิ่นเอิ้นว่า พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นจิตเฮาเริ่มตื่นขึ้นมาเริ่มเห็นเริ่มเห็นละแต่ก่อนบ่เคยตื่นนะบ่รู้จักดีจักชั่ว บ่รู้ดอกบ่ตื่นดอกบ่รู้ดีรู้ชั่ว บัดพอมันได้ตื่นขึ้นมาแบบนี้สกิดสงบขึ้นมาเนี่ยมันสิเริ่มรู้ ก็ปล่อยมันเป็นไปแล้วมันคิดอยากคิดชั่วก็ให้มันคิดไป มันจะคิดดีก็ให้มันคิดไป มันชอบความชั่วก็ให้มันชอบไป เฮาเป็นผู้รู้อยู่รู้อยู่ไหมเห็นอยู่ คันจิตมีสมาธิแล้วมันสิคอยเห็น โอ้สิ่งเหล่านี้เป็นของทำลายจิตใจเจ้าของ มันก็สิคอยเห็นโทษเห็นภัย เนี่ยเห็นบ่มันสิคอยเห็นโทษแต่มันสิคอยละไปนำเห็นซื่อๆนี่แหละมันก็คอยละไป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 เนี่ย จิตมันสิคอยมีปัญญาคอยละไปนำละไปนำชำระ อันนี้แหละหน้าที่เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ ส่วน วิปัสสนานั่น เป็นของละเอียดอ่อนคันบุญกุศลเฮามันมีพอเพียงสติสมาธิปัญญาสมดุลกันมันหาค่อยเกิดโสดาปัตติมรรคก็ค่อยเกิด โสดาปัตติผลก็ค่อยเกิดเนี่ย สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผล อรหัตตมรรคอรหัตตผลก็ค่อยเกิดขึ้นมา เนี่ยหน้าที่เฮาเฮ็ดได้เท่านี้แหละ นี่แหละ ให้เห็นจิตจังซี่ ให้เห็นผู้รู้ผู้ตื่นจังซี่จิตเฮามันสิค่อยตื่นขึ้นมาตะกี้บ่ตื่นเด้ตะกี้คันบ่ภาวนาจิตบ่สงบแล้วบ่ตื่นดอกชั่วก็เฮ็ดอยู่หั่นล่ะพอใจอยู่หั่นมักหมมอยู่หั่นทุกข์ก็พอใจทุกข์อยู่หั่นสุขก็พอใจสุขอยู่หั่นเนี่ยเห็นว่าจิตบ่ทันเป็นสมาธิแท้ๆเป็นจังซั่นล่ะคันจิตผู้ใดเป็นสมาธิดูเท่าดูเข้าดูเข้าดูเข้า มันค่อยรู้ค่อยตื่นขึ้นมามันก็ค่อยเห็นน่ะ ก็รู้จัก นี่แหละเอิ้นว่าภาวนา เป็นของเฮ็ดง่ายๆภาวนาเป็นของเฮ็ดยากๆนี่นะมันยากหม่องมันบ่สงบ มันยากหม่องมันบ่สงบ ขอให้ได้ความสงบ จิตใจเฮานี่ ที่มันบ่เป็นไปอยู่ซุมื้อนี่เพราะมันบ่มีความสงบบ่มีสมาธินั่นล่ะ ใจบ่เป็นสมาธิ เมื่อได้ใจบ่ได้สมาธิถ้าเราก็ไปเจริญวิปัสสนามันก็เป็นวิปัสสนึกซะ มันก็เป็นวิปัสสนึกไปซื่อๆนี่แหละคิดไป สัมปปีแนว พิจารณาเมื่อสุอันสุแนวว่าทุกข์เกิดขึ้นมากับทุกข์คือเก่าอยู่ความทุกข์ปรากฏขึ้นในจิตก็ยังอุกอังทางเทคือเก่าอยู่หาวิธีแก้บ่ได้นี่เห็นบ่มันบ่ได้ผลก็บ่ได้ผลบางนี้เองคือแก้จิตใจเจ้าของบ่ได้ ส่วนผู้ใดมาเห็นอารมณ์มาเห็นจิตมาเห็นผู้รู้ของเจ้าของมาเห็นความรู้สึกของเจ้าของแล้วก็ เกิดหยังขึ้นมาก็รู้อยู่น่ะรู้อยู่มันก็ระงับไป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  มันก็ชำระไปพร้อมชำระไปพร้อม มีปัญญาชำระไปพร้อมบ่ซึมแหม จิตอารมณ์มันบ่ซึมซาบเข้าสู่จิตจิตก็บ่ซึมซาบเข้าไปสู่อารมณ์เนี่ยเพราะว่าคือกันกับน้ำบ่ซึมเข้าใบบัว ใบบัวก็บ่ได้มีเจตนาสลัดน้ำออกไป น้ำก็บ่มีเจตนาที่สิกระโดดลงจากใบบัว มันหากมีเป็นธรรมชาติที่ตกไป นี่ก็ฉันใดผู้ภาวนาเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็สิคอยเกิดสติปัญญาขึ้นมาจังซี่ก็คอยสลัดอารมณ์ไปได้ง่ายๆเห็นแล้วก็สลัดเห็นแล้วมันก็สลัดเองสลัดเองสลัดเอง นี่ปัญญาอันนี้เป็นสิ่งควรเจริญ เฮ็ดให้เกิดให้มีขึ้นยิ่งๆขึ้นไป ปัญญาเรานี่แหละ ผู้ภาวนานะมักมองข้าม นะเอ้ยสมถะสมถะสมถะมันก็คอยแก้โตขึ้นแก้โตขึ้นมันคอยพัฒนาการขึ้นมานำคือกันกับหมากม่วงเลยตะกี้มันก็เป็นหมากม่วงน้อย ก็หน่วยเก่าล่ะมันก็พัฒนาการขึ้นไปนำก็เข้าแกน หน่วยเก่าล่ะพัฒนาการขึ้นไปนำก็แก่ก็เพราะมัน หน่วยเก่าล่ะพัฒนาการขึ้นไปนำก็สุกแล้ว มันก็เฮิมก็สุกก็โลนลงมาแล้ว ก็หมากม่วงหน่วยเก่า สิไปบอกอิหยังหลายๆแนวจิตดวงเก่านี่ก็คือกัน พัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆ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  ก็มีพัฒนาการ เฮาอย่าไปเอารูปแบบ จนเกินไป การภาวนา มีสติ สำรวมระวังอยู่การ กินดื่มทำพูดคิดกระดิกพลิกแพลงอ้าปากคากถุย มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เฮาไปเห็นย่างไปย่างไปนำกัน คากจะ ทมปึ๊ดเอาทมแต่หนทางก็ทมปาดคนแม่บ่ฮู้เมื่อชิงจักเม็ดว่าเจ้าของสิเฮ็ดหยังว่าซั่น โอ้ อยากสั่งขี้มูกใส่ก็สั่งเอา มาสั่งบ่ฮู้เมื่อชิงแท้เฮาเป็นนักปฏิบัติธรรมว่าซั่น ที่ไอก็ยังหูเมื่ออยู่หั่นเด้ก็มีสติอยู่ ว่าซั่น คิดว่าสิไอเฮ็ดจังได๋มันสิบ่น่าเกลียดก็ยังคิดซะก่อนอยู่ อาแหมจังไดมันจังสิบ่น่าเกลียดก็คิดซะก่อนอยู่ เฮาอาแหมแล้วแตกปุ๊เราสิไปถมสิมใส่ก็คิดซะก่อนน่ะ เนี่ยก็จังซั่นเอาไปภาวนาแหมก็จังว่า กระดิกพลิกแพลงอ้าปากคากถุยมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามันก็คอยละเอียดอ่อนไปเรื่อยๆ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 ก็กลายเป็นผู้สวยผู้งามขึ้นมาตัวมันพระก็เป็นผู้งามโยมก็เป็นผู้งาม เบิ่งกิริยาท่าทางมามีสติสัมปชัญญะงาม งามไปเบิดนี่นะอันนี้จักมันยังเสียงยางว่ามันสิ พื้นทะลุไปพู้นแล้ว เสียงยางพื้นปูนนี่เนี่ยก็แม่นพื้นแป้นโอ้ยเบิ่งบ่ได้ นี่นะเพิ่นว่ายางอยู่เฮียนถ้วยแตกอยู่วัดแม่นจังซี่ นักภาวนาก็คือกัน คันเขาเคยย่างจงกรมน่ะเขาสิบ่ย่างเสียงดังหรอกเขามีสติ ย่างธรรมดาธรรมดาเขานี่แหละ ก็สังเกตเบิ่งแล้วการย่างไปย่างมาการถอดเกิบมื้อนี้มันก็รู้จักหมดดิ มันก็เป็นของสวยของงามหมดมีระเบียบ เนี่ยคันปัญญามันเกิดมันก็เห็นเล็งเห็นอันอื่นอีกบ่เนี่ย มันก็สิเห็นสิ่งรอบๆข้างออกไปอีกนี่ดวงปัญญามันฉายออกไป มันสิคอยเห็นอันนี้บ่สะอาดเมื่อเห็นว่าบ่สะอาดแล้วก็ทำความสะอาดดีล่ะบ่มาเห็นแล้วก็ เห็นซื่อๆนี่แหละปัญญามันเกิดขึ้นมาเองว่าครูบาอาจารย์ใส่จังเฮ็ดบ่แม่น ปัญญาเฮ็ดเองเกิดเอง จังเฮาปัดกวาดเช็ดถูจังซี่ล่ะ เกิดปัญญาเองนี่ถูศาลานี่ก็เกิดปัญญา กวาดศาลาก็เกิดเป็นปัญญา เพราะปกติแล้วคนเฮานี่เขามีหน้าที่ถูศาลาก็ถูตามหน้าที่เห็นบ่บัดนี้ผู้มีปัญญาเป็นหยังจังต้องถูศาลาโอ้มันบ่สะอาด เฮ็ดจังได๋มันสิสะอาดมันเหลียวเขาเห็นน้ำซอกน้ำซอยมันก็คอยหาวิธีทำความสะอาดมันนี่มันปัญญาแม่ครูบาอาจารย์บอกแต่ว่าถูซื่อๆปัญญาเป็นของเฮาคิดค้นหามานี่แหละผู้มีปัญญาผู้มีปัญญาก็เฮ็ดไปตามกระเยิ่มละมองมันสกปรกมันสกปรกเฮ็ดถูแล้วว่าซั่น มันก็เฮ็ดตามหน้าที่ นี่ก็จังซั่นล่ะเนาะ คำว่าปัญญามันก็ฉายออกไป รอบๆข้างกายข้างตนข้างกายเฮาฉายออกไปไกลๆพุ่นอีกคันปัญญาหลาย นี่แหละภาวนา เอาบ่ซ้ำนี่แหละ เอามีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไป